สวัสดีค่ะโฮแอนทีวีนะคะ
음.
วันนี้เราจะพามาหาหน่อไม้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ตามมาเลยค่ะ
ป่าไผ่ของเราค่ะ
มันก็เห็นแต่นอนอยู่ สูงเลิกแล้ววะ
이쪽 많이 없네.
เอาก็รู้ก็นอนแล้วก็ไปตาได้ที่แตกวะล่ะ
โอ้มันก็ต้องไปจริงๆไม่ว่าเหลือนะ
어, 여기 안에 조금 들어가야 된다.
อ๋อช่วงนี้어떻게 해야지?
아, 조금 더 뽑으면 돼. 밟아. 어.
ถ้าสิปีดเลยบ่จะท้องอยู่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย
<laughs> 여보 조심해.
ต่อยแล้วเนาะต่อยแล้วเป็นตาได้เลียบ่ล่ะ
เด้ห้อย ห้อยคนมาเอาเจ้าเบิ่งด้วยคุณอ่ะ
โอ้
โอ้ยมันก็ต้อง
아, 다 따갔는가 보다.
그래.
มันก็ต้องขึ้นไปสูงๆเห็นบ่ห้อยคนมาหานี่
เออ
가자, 소영. 소영 어디가? <laughs> 일로 와.
โซ่ไป ใส่โซ่วะพี่ยางลงมาพี่
내려와야 돼.
มองร้องขึ้นมาไกลก็สูง
ขึ้นไปยางแล้วคนนะ
<laughs> 저기 있네.
มีหมองลงบ่ล่ะ
아직 안 올랐어.
พอแล้วทุกคน
오빠 얘기는 이쪽에 원래 많은데, 오빠. 안단 말이야.
มามามาสอบมามา
<laughs> 역시 작지?
아니, 딱 좋아. 맛있어.
아니, 조금 더 커야 돼. 이게는.
โอ้ยหาทางลงมาผ่าปะนี่
어. 이렇게. 이거 하고 있어라. 어, 갔다.
มีสองนอตัวหนึ่ง
เห็นบ่เห็นจริงมันกำลังเกิดไหมนี่น้อยอย่างนี้หน่อยมันกำลังเกิดพี่น้อง นอนไงนอนอีกที่หน่อยเอาบ่
เอามาเอาลูกได้กินอยู่
บ่
ไปทางใดแล้วอะไร
อยู่ล่างจ้ะอู้โซ่ย่องพ่อแล้วตา
อุ้ยบักลายแล้วเต็มเลยดิ
พ่อเลยพี่น้อง น้องบักง่ายเลย
참 뭐야 지금.
นี่นี่นี่มามาทับเอาตัวนี่นี่นะโซ่โซ่นี่นอนี่นอบักง่ายนี่นะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
<laughs>
มาค่ะอีตู้หอมๆเนาะ
ใส่ผักกระแยงอุ้ยน้องน้องใหม่สุดเนาะน้องบักง่ายเลยนอหน่อยถึงหน้าน้อยง่ายนะนอนบ่
아니 너무 작나? 엄마 봐라. 어.
อุ้ยนอบักง่ายพี่น้องเดี๋ยวไปแกงแรง
โอ้ยข่อยเห็นน้อยไงข่อยถอดเสียไงพักนี้เนี่ย
왜?
소영 너무 커. ป๊าดเอ้ยขอดีใจหลายพี่น้องโอ้ยพี่น้อง
응.
ป๊าดน้อยใหญ่ค่ะ
<laughs>
สะอ่อน
นี่เขาเอิญทั้งใหญ่ทั้งยาว
คนมันหลายเนาะ
찾아봐.
นี่
저기 여보 뒤에서 저기도 한 개 있다.
여기 나 여기 해볼까 여기 여기 맛있어.
แต่พี่ก็เป็นเนาะโอ้ยยังบ่เป็น
응.
ว้าว
<laughs>
พี่ใหญ่ค่ะค่ะอุ้ยมีน้ำพร้อม
빅 사이즈. 응.
เอ้ย
됐어, 됐어.
นักสับ
잠깐. 응. <laughs>
น้อยแล้วเหรอคะรัดตีนเลย
응.
ได้อีกแล้ว
응. 응. 엄마 안 되네. 응.
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยน้อยใหญ่
자, 앉아서 앉아서. 와, 크다. 엄마 지금 기분 좋다.
응, 아이. Oh my god.
ว้าเรื่องบักลายนะ
안 보자. 이거. 여보는 왜 그거 안 가져왔어? 안에 비닐봉지 안에 오브였는데.
아니, 먹었어. 어 디 서?
ป้าดนอนนั่นแม่
안 보자.
นะ
응.
โซ่อะไรแต่ปลายกูว่า
เออคุณว่าเป็นเว้ย
มึงนี่น่ะโซ่นี่มี
너무 많이 했
ใช่เทอันเทแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ย
ถ่ายรูปเท่อยู่นี่เลย
เออก็เลี้ยงเลี้ยงแล้วเขาก่อน
โอ้ยอีบ้าเฮ้ย
빨리 들어, 빨리 가.
แล้วเขาก็มาสับเอานั่นออก
พูนไปทางข้างนอกคุณนู่นตัดกูนะ
เนาะ โอ้ยนักมาจมใบอยู่บ่เอามานี่เธอถือมีดเธอถือมีดเอาถุงนั้นมาเออไป
โอ้ยปวดเอวพี่น้องเลย
โอ้ยเพราะมันเป็นถุงละห้าร้อยคุณบ่เนี่ย
โอ้ปวดเอว
아이구야, 엄마가 오늘 많이 했다. <laughs> 응?
เหงื่อแตก
<laughs>
ได้มาแล้วพี่น้องจ้านี่แต่นอนทั้งดินนอนบักไงเลย เดี๋ยวเขาจะมาปอกอันนี้ออกรับเปลือกมันออกจ้ะ
ฝานี่บ่
เออ
มันเป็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 น
เอาเสียเมื่อแต่นอนมัน
어, 대나무.
เดี๋ยวเราจะไปได้เนี่ยเดี๋ยว
어, 대나무 네.
โอ้ยอีโซ่เหลือแต่อุ้ยบ้าเหลือแต่เปลือกแต่แต่เปลือกมันซับว่าเป็นนายอยู่อ่อนอ่อนพี่น้องเป็นตะแกรงหวานดีเนาะ
ลูกมือแล้วนี่เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะ
ตะหวาน
바로바로 넣어.
โอ้ย
เดี๋ยวใส่ถุง
เดี๋ยวว่าทำเลย
이거 할까?
นอบักไงพี่น้องปอเหลือซ้ำนี่ล่ะ
거기 밑에는 맛없어. 못 먹는다.
แย่แย่ค่ะตัดออกมาเดียว
เอ้าเบิดแล้วบ่
응.
ก็เลยแกงดอกสู้
เอาไปทิ้งใส่เลยทิ้งให้ป้านก่อน
ได้ถุงบักง่ายพี่น้อง
응, 안 봐.
ค่ะเราก็ หามาเรียบร้อยนะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ปกติ โอป้าบอกว่าจะขึ้นใน อ่าเดือนหน้านะคะ ก็จะมีแบบยาวนะคะ เรามาก็จะเล็กๆนิดเดียวนะคะ ก็ยังไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมาอีกรอบนึงนะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำเมนูแกงให้ดู แกงหน่อไม้สดให้ดูนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ